สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ สี่ นะครับ เราจะมาติดตั้ง Sublime Text สาม กันนะครับ เรามาดูก่อนว่ามันจะติดตั้งกันยังไงนะครับ ก็ค้นหาตาม basic ของผมนะครับ Snake Snake Fish Fish กันนะครับ ก็พิมพ์ไป install นะครับ install Sublime Sublime Text สาม ไปเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Ubuntu สิบสี่ โอเค สิบสี่จุดศูนย์สี่ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ สอง สาม install อันนี้ก็ได้ มันมี สิบ ด้วยนะ อืม อ่า นี่ครับ How to install Sublime Text สอง Text สาม in สิบสี่จุดสิบ นะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ Sublime เอ พี ไอ all source นะครับ install Sublime นะครับ ก็ Control Alternate T คีย์ลัดสู่การเปิด Terminal นะครับ Terminal ก็คือตัวนี้นะครับ เขามีเว็บให้เลยนะเนี่ย อ่าผมติดสามก็แล้วกัน เรามาลองดูกันก่อนนะครับ ผมกลัวว่าจะไม่ผ่านนะ เพราะว่าผมไม่ได้เก่ง Linux เนาะ มันเลยมีปัญหา ว่าบางที ใช้คำสั่งไปแล้วไม่รู้ว่ามันเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ Linux ผมก็ หัดเล่นได้ไม่นานนะครับ ก็ไม่มีความเก่งกาจอะไรเลย นะครับ ก็รอสักพัก อืม create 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 แล้ว โอเค มันบอกโอเคแล้ว บอกให้อัปเดต อ่า เราก็อัปเดต อ่า แพ็กเกจนะฮะ จะเห็นว่าผมไม่ได้เอา sudo มา เพราะว่าผมเข้ารหัสเป็น root ไปแล้วนะครับ จะไม่มีปัญหานะครับ เรื่อง sudo sudo นะครับ ไม่จำเป็นสำหรับผม แต่จะเอามาใส่ก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้เหมือนกัน โอเค เราอัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า มาลองดูกัน installer copy นะครับ ปั๊บ ไม่รู้ว่าจะวางไว้ให้ตรงไหนนะครับ ปึ๊บ อ่า อืม มันจะอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาว่า Sublime Text มันอยู่ตรงไหนนี่แหละ น่าจะอยู่ตรงหน้าจอ เออเออไม่มีไว้ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันจะ install editor for me แล้วจะใช้ยังไงล่ะเนี่ย And new so help help me all ปัญหาคือว่าเราจะเปิดมันยังไงเท่านั้นแหละ install ได้แล้ว install แล้ว enjoy มาถึงก็ enjoy ละ เดี๋ยวขอดูกันนะครับว่า Sublime Text อยู่ตรงไหน อืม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  อืมอืมอืม อืมนี่เครื่องไม่มี อืม อืมอืม อืม เรียบร้อย เปิดมา โอเค เรียบร้อยติดตั้ง Sublime Text เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะลงแพ็กเกจได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้อง ใช้ package control นะครับ สิ่งที่ต้องจำเป็นสำหรับ Sublime Text ที่ผมจะต้องลงนะครับสำหรับตัวตัวผมเองนะครับ ก็ แพ็กเกจ เอ้ยแพ็กเกจเขียนนี้ป่ะ control Sublime Text สาม แพ็กเกจก็เขียนผิด <laughs> ขออภัยนะครับ ผมไม่แน่นภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกัน ต้องขออภัยจริงๆเลย ในตรงส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค เขาให้ก๊อปตรงนี้ไปนะครับ การติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ก๊อปตรงนี้ไป ใช่หรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ก๊อปตรงนี้ไป Copy นะครับ Sublime เดี๋ยวผมต้อง ปัก Sublime ล็อกไว้ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ ปัญหาของ Sublime ตัวนี้ อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย อ๋อไม่เหมือน Windows อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ หานึกว่าไม่มีให้ <laughs> ต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจผมหน่อย ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง อืม อยู่ไหนนะ edit ปะ section edit ผมต้องการเปิด command ของเครื่องนะครับ ในไฟล์เปล่า อืม view file เออ นี่แหละ show console นะครับ อ่า แล้วเราก็วางไปตรงนี้ พาดลงไปนะครับ ทำไมไม่มาเลย มาแล้วหรือเปล่า ไม่มาเนี่ย ขอมาอีกรอบ copy นะครับ ก็ตรงนี้ พาดครับ อ่า มาแล้วนะครับ กด enter นะครับ รอให้มันติดตั้งให้เสร็จนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอึบอับอึบอับอึบอับ อุบอิบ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  get control restart โอเค restart ก็ restart นะครับ restart เสร็จแล้วเหรอ no update package control เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะ error อะไรเนี่ย สรุปได้หรือไม่ได้ บอกให้ restart ก็ restart นะ ตาม โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต้องมา จำไม่ได้นะครับ ว่ามันเป็นตัวอะไร ไฟล์เปล่า ที่เราจะใส่ em เข้าไปครับ image image การใส่ image เข้าไปนะครับ อ๋อตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละครับ package control install อยู่ไหนอะ ไม่ผ่านแน่เลย install อ๋อ นี่ไง ผ่านอยู่ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ ผมต้องการติดตั้งตัวนี้นะครับ em อ่า ตัวนี้เอาตัวแรกเลยก็แล้วกัน เรียบร้อย พอแล้วแหละสำหรับผมนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับการเขียนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ กับการติดตั้ง Sublime Text แล้วก็แพ็กเกจเสริมนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ คลิปต่อไป เราจะเจอเรื่องอะไรเอ่ย ติดตั้ง Composer นะครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ Linux ผมก็ไม่เคยติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ กับการติดตั้ง Composer นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณครับ